สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มิน พีชญาถามหนุ่มๆชอบก็ให้แม่มาขอแถมที่ให้ห้าร้อยไร่ด้วยนะเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับสาวมิน พีชญา วัฒนามนตรีดารานักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดล่าสุดต้องบอกว่าฮือฮาในโลกโซเชียลเมื่อสาวมิน พีชญาได้โพสต์แคปชั่นเด็ดประกาศตามหาลูกเขยให้คุณแม่งานนี้ไอจีแทบแตกโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่บอกว่าถ้าใครมาขอจะยกที่ให้ห้าร้อยไร่มีใครสนใจไหมท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาสมัครเป็นลูกเขยกันอย่างมากมายเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากจาม ดอท คอม ขอบคุณค่ะ